างานนี้เลยค่ะผมก็ปีนี้นะคะเป็นปีที่2ของการจัดงาน LGBTQ+ Film and TV Festival แล้วคก็เป็นการรวมคอนเทนต์นะครัทั้งภาพยนตร์แล้วก็ tv series ที่เป็น LGBTQ+ ทั้งหมดมารวมกันที่ประเทศไทยซึ่งเราก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้ซึ่งได้ รับการตอบรับจากครั้งที่แล้วที่ดีมากนะครับในปีที่2อนี้ยเราคิดว่าเราจะต่อยอดให้ประเทศไทยนียสามารถเป็นขับของ LGBTQ+ คอ,อนเทน n ์ได้ไหนที่สุดครับอ,นนอครั้งนี้เป็นทายต้ายแนวคิดของของบ้านนะครับเพราะว่าเราเราอยากให้ทุกทุกคนเข้าใจว่าประเทศไทยนียปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ f ซฟสเปซสำหรับ L G B T Q p l u ทุกๆคนนะครับจากทั่วโลกเลยเแล้วก็อยู่กันได้อย่างอยางมีความสุขบนบนพื้นฐานของความหลากหลายในในแตกต่างในความคิดเราสามารถอยู่อยู่ร่วมกันได้ครับโอ้ภาพยนตรยนย์เยอะ,ยยะ,ยยะยยมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี้ย ทั้งทั้งางานเลยซึ่งมีหลายวันมากนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเรารวมมีเวิร์กช็อปมีสัมมนามีฟิล์มสกรีนิ่งมาจากทั่วโลกแล้วก็ที่พันมีอา่อาช็อตฟิล์มคอมเพลติชันประกวดหนังสั้นด้วยแล้วเราก็ให้รางวัลสำหรับคนที่อยากเ,าเข้ามาในวงการแล้วก็สร้างสารรค์คอนเทนต์ใหม่ๆด้วย ด,ดีมากเลยครับเพราะว่าอันนี้เป็นปีที่2ซึ่งจากปีแรกเราเราทำเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าทจะเป็นยังไงนะเพราะปีนี้ปีที่2เปิดปุ๊บก็ทั่วโลกก็ให้ให้การตอบรับดีมากนะครับแล้วเราก็คิดว่าอันนี้เป็นเป็นนิวท์ใหม่ที่ดีเพราะว่าคนก็มาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วแหละแต่ว่าการที่จะโปรโมทให้ประเทศไทยเป็นขับของ คอนเทนต์เน uh, ี es, <man> ่ยไม่ไ <laughs> ด้ไกลไปเกินเอื้อมอย่างที่เราคิดแล้วทุกคนสามารถมาทำคอนเทนต์ที่ประเทศไทยได้หรือส่งคอนเทนต์มาเพื่อเปิดเทศกาลหนังได้ครับแก้วการกินตอนนี้มันก็ตป็นซอฟต์พาวเวอร์เศรษฐกิจมากเลยใช่ซึ่งซึ่งทุกคนก็ก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่าภาพยนตร์หนังคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งทำเป็นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเยอะมากเลยโดยเฉพาะ BLGL ลจีเอลซีรีส์อะไรแบบนี้นะครับก็ ทั่วโลกให้ความสนใจประเทศไทยมากแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เทศกาลหนัง LGBTQ+ plus ท,ที่เราทำอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราหวังว่าเราจะดึงทุกๆคนเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็นหับเป็นศูนย์กลางของโลกค่ะเรามองอนาคตว่ากรแดงนตรในวัทกจมากเโอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว,สำ,ว,ว,วำสำหรับอนาคตเดี๋ยวทัวร์คำถามสำหรับอนาคตของกรมแดงของ LGBTQ+ สฟีมสตาร์และดาราเนี่ยจริงๆก็ก็เห็นอยู่แล้วนะว่าเขามีมีเดียแวลูมากใช่แล้วก็เราเห็นอยู่แล้วว่าไม่ใช่อนาคตแไมันเป็นปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่สิ่งที่ส,ทสิ่งที่เรายัางคงต้องทำต่อไปคือทำให้มันคงยั่งยืนและยาวนานสามารถเป็นเป็นเป็นเดสติเชันของทั่วโลกได้ครับสนใจมาดูหนังกันนะครับอ วันที่หนึ่งถึงเนี้นะครับที่ที่ไอ,อคอนสยามนะครับก็มาดูได้แล้วก็ที่สำคัญคือ,อถ้าอยากมาเจอ,เอพวกเรานะครับก็คนในในวงการบันเทิงในอุตสาหกรรมบันเทิงที่สามารถให้ความรู้ให้คำแนะนำได้เราก็สามารถที่จะมาเจอกันได้ทุกทกคนเชิญนะคะผมไม่ต้องเป็น LGBTQ+ ก็เชิญมาได้ครับมาลุ้นมาลุ้นเจอมาเจอกันได้ครับ ครับครับอาโว้ดีใจมากแต่ว่าก็ใจหายเพราะว่าสั้นไปหน่อยนะครับปีนี้ซึ่งก็ไม่นึกว่า,าการกลับมาครั้งนี้จะจะได้รับการได้รับการตอบรับยังอบอุ่นขนาดนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็ออกตัวออกตัวยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ปรับ ตัวในการทำงานมากขึ้นทั้งในด้านโปรดักชันในเรื่องของการแข่งขันอะไรเงี้ยเมนเทอร์ทุกคนพอออกอากาศไปก,ก็ก็ตื่นตัวมากขึ้นผู้แข่งขันที่ที่อยู่ในรายการพอออกอากาศไปเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเขา,เขาต้องต้องสู้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของรายการประเภทเรียลลิตี้แบบนี้ก็รู้สึกรู้สึกเบิภูุ้ใจแทนเขาแหละแล้วก็อยากให้อย,ใหอยากให้มีต่อละอยากทำงานต่อละอยากมีต่ว นิดเดียวเองเห็นด้วยเหรอเห็นด้วยเหรอครับไปผมเล็งเห็นผมงแดงใช่ไหมคะก็ก็คือคือเ,ออเขามีดีลอะไรของเขาไว้เราก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่าเออเป็นยังไงแล้วแล้วเราจะจะแลกกับอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะเออก็บังเอิญว่าอ่วิกนั้นวิกที่ผ่านมาเนี่ยมารยาชนะ แคมเปญชัซเมก็คือล่าสุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาสามารถเอา2คนได้เราก็กะไว้แล้วว่าเกิดค้าเขาชนะจริงๆซึ่งเราไม่รู้เขาชนะมาล่วงหน้าพอเขาชนะเราก็เลยต้องรีบเดินออกไปก็ไม่ได้ไม่ได้แบบอตีกันเออพอเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วดีวนี้หายไปไหนเพราะว่าคนดูเห็นแล้วว่าว่าเรามีดีวอะไรกันบางอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ไม่ไม่เป็นไปตามน,าน,นั้นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเดินออกมา มันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรา,เราน้อมรับไปเองเพราะว่าอันที่จริงแล้วเรื่องที่ที่เราอยากให้ให้ให้คำนึงถึงและกันก็คือว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีแต่เฟซคนเดียวใช่ไหมครับเพราะนั้นการมีไฟนอลวอล์คนแล้วอยู่ดีเข้าไปที่ที่วันไทนอลวอลอ่ะ,อะยังไงมันก็ต้องโดนตัดหนึ่งอยู่แล้วเพื่อที่ให้เหลือสาม ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเนื่องจากว่าซีซันมันสั้นลงอะ่ะมันแตอนเองเราก็เลยช่วยเลยเอา3เลยไปเน้นๆแล้วก็โฟกัสไปเลยแต่ละทีมให้แต่ละทีมมีผู้ห่อนขของตัวเองน่าจะน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ก็ยังยังไม่จบนะการแข่งันยังไม่จบสงคารามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพหารเพราะว่า เพราะว่าวันไฟแนลเราก็ยังต้องไปดูว่าการตัดสินของของแคมเปญสุดท้ายคือ acting แคมเปญอ่ะมันเป็นยังไงแล้วก็จากตรงนั้นเราถึงจะรู้ว่าคนที่เข้าไปเดินไฟนอลวอร์จะเป็น3คนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเหลือ2คนอันนี้ทําใจไว้ก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับคนทำอาหาพี่แอนทองหายไปไหนดูโหดร้ายมากเลยอ๋อ,อเ,เออมาสเตอร์เมนวแองทอผสมเดี่ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ได้หายไปไหนจริงๆ m a s มาสเตอร์เบนเชอร์แอนทองผสมอยู่กับเราตัง้งแต่ต้นจนจบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้เขาจ,จริงๆต้องบอกตรงๆว่าว่าพี่แอนเป็นผู้คุมเกมซึ่งอยู่กับอยู่กับรายการอยู่กับอยู่กับคอณเต้แหละแล้วก็เราเราวางแผนกันอยู่ข้างหลังเพราะเราก็เนเจอร์ nature, เราธรรมชาติเราเป็นผู้จัดเหมือนกันเนาะเราเป็นเ็นผู้จัดสองคนมารวมกันเราก็อยากปล่อยให้ให้เขาให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองก่อน แล้วเรามาหัวกลางท้ายแล้วกันนะฮะเพราะนั้นก็คาดคาดเดาได้แหละว่า Master m ์ n มน l a n แอนทอสมจะมา f i น a ลวอล์กใช่ครับใช่ครับใช่ครับมามามาแต่อาจจะไม่เห็นเราละเราขอลมฉากและใช่สลับกันทำงานให้ให้แอน ก็จริงๆก็ <laughs> นี่มันมันมน,นี่คือธรรมชาติของของของรายการประเภทการแขนะ่งขันอะเขาจะมีอ,ะอารมณ์ร้อนแรงในการแข่งขันอยู่แล้วซึ่งซึ่ง,งก็จะพูดอยู่เสมอว่าเราถ่ายกันนานานะเราถ่ายกัน2อสวันนะ่ะแต่ที่ตัดออกอากาศประมาณชั่วโมงครึ่งเป็นเรื่องราวจริงๆอะมีเยอะวันนี้อีกนะหัว <laughs> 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 หนีปวดหัวหนีทำเบื่อชนีละตายแล้วเดี๋ยวพลาดหัวแล้วเมื่อกี้บอกว่ามีโัรเจ็กต่อไปแล้วมีตัวเด็กอะไรบ่าก็กำลังกะทคิดอยู่ว่าในปี2026นี่เนี่ยเราควรจะเปิดออเดชั่นเลยไหมสำหรับในปีนี้เพื่อที่จะดูว่ามีคนเข้ามาสมัครเยอะไหมถ้ามีคนเข้ามาสมัครเยอะสำหรับ The Face Men สี่อซนสี่ มันไม่เป็นสี่เส้นสี่ใช่ไหมครับก็น่าทาแล้วก็เอ๊ะหรือเราหรือเรา diversify ลองแตกตัวไปเป็น the face teens คือรับคนที่อายุน้อยลงเอ๊ะก็น่าจะก็น่าจะดีเพราะว่าที่ผ่านมาแชร c k เลคของของเราอะ่ะมีน้องๆตั้งแต่12 13 14เข้ามาสมัครกับเราแล้วคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดเป็นเป็นภาค แบบทีนี่ยหนัอยวัยรุ่นเนี่ยน่าจะดีเพราะว่าจริงๆแล้วอายุของอาชีพของนางแบบนักแสดงมันเริ่มต้นประมาณอายุ14ซึ่งซึ่งเราก็เราก็ากน่าจะเตรียมความพร้อมให้เขาได้อะไรเงี้ยก็น่าจะดีแล้วก็ The Fa c e ซีซันเก็น่าจะน่าทำต่อเพราะว่าเราเราเรา,เร,ารู้ว่าเราทําได้แล้วอ่ะเออแล้วเราอยากทำเรามีไฟที่จะทําต่อแล้วเราอยู่พักไปนานแล้วอะไรเงี้ยยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อไม่เบื่อแต่ขอพักชนีแป๊บหนึ่ง <c oughs> ขอไปดูไปดูบุรุษบ้างน,นะฮะถึงแม้ว่าจะมี BLGL ลลก็แล้วแต่เราก็เราก็เราก็บีความหลากหลายแล้วก็รู้สึกจะได้เติมพลังตัวเองด้วยโอเคสำหรับอ h uh, The Face Thailand ซีเส้น6นะครับก็กำลังจะมาถึง f i n นลวอล์ uh, แล้ววันเสาร์นี้เป็นวัน Final แลจะรู้กันว่า ใครจะเป็นเดอะเพสนะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณมากค่ะ